สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับวันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระ ของหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะเพื่อนๆ รุ่นเตารีดปีศูนย์แปด ของหลวงปู่ทวดนะครับเป็นโลหะทองเหลืองทองคำทองแดง แร่เงินสังกะสี ผสมลง เบ้าหลอม เป็นเหรียญของหลวงปู่ทวด ซึ่งเราก็จะดูว่าความงาม เป็นธรรมชาติ เป็นแบบไหน เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ ผิวท่านเนี่ยไม่เรียบตึงนะเพื่อนๆเนี่ยมีลักษณะการ หล่อหลอมเบ้าหลอม มีลักษณะให้เห็นผิวที่ปริแยก ไม่เรียบตึง มีรูพุนเพราะเกิดจาก มวลสารที่เป็นโลหะทองเหลืองทองคำทองแดง สังกะสีเงิน นะเพื่อนๆในปีศูนย์แปดถ้านับแล้วก็จะหกสิบปีแล้วนะเพื่อนๆเนี่ย จะหกสิบปีแล้วองค์เนี้ย นะ แล้วเราเห็นตามตามร่องตามหลืบ ตามซอก จีวรลักแร้ เส้นสังฆาติเนี่ย ก็จะมีคราบเบ้าหลอมคล้ายกับขี้วัวขี้ควายติด โบราณท่านบอกว่าสมัยก่อนเวลาเบ้าหลอมเขาจะเอา ขี้วัวขี้ควายดินเหนียวนะผสมกับ แกบมาเป็นตัวเบ้าหลอมกดพระพิมพ์ลงนี่ดังนั้นเนื้อพระพิมพ์ลงเนี่ย เวลาเราถอดพิมพ์ออกมาเนี่ยจึงเห็นเป็นลักษณะขี้วัวขี้ควายหรือว่าดินเหนียวตมขี้เถ้าติดออกมา แต่วันเวลาผ่านไปเป็นหกสิบปีเนี่ย ดินเหนียวขี้เถ้าขี้วัวขี้ควายที่ติดออกมาตามเนื้อดินที่อยู่ในเบ้าหลอมก็หลุดออกไปบ้างแต่เขาซึมลงไปในเนื้อพระนะเพื่อนๆเนี่ยเราเห็นดอกข้างเป็นไงครับ พ่อใหญ่มหาเอาออกมาไม่ใช่บอกว่าเป็นของพ่อใหญ่มหาแต่พ่อใหญ่มหาชี้ให้เห็นว่า เราศึกษาพระแท้ตามตำรา ตามตำนาน ความเป็นจริงกับเพื่อนๆขอบข้างเนี่ย ถ้าเราเห็นพวกเซียนพระไร้สดขายพระเขาก็จะ เรียบตึงเลยนะสีผิวเนี่ย บอกอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถ้าเราอยากขายได้เราก็ต้องหาพระตามที่เขานำเสนอไปขายให้เขา เราจะเอามาจากไหนนะครับเราก็ต้องไปหาไปเช่าไปในราคาที่เขากำหนด นะ ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆแต่ถ้าเรารู้ประวัติศาสตร์การสร้างพระเกจิอาจารย์พระเนื้อดินเนื้อผงเนื้อเรซิน ทุกอย่างนะครับถ้าเรารู้ประวัติเนี่ยเราย่อมเข้าถึงธรรม รู้ประวัติการสร้างเราเข้าถึงธรรมแน่นอนนะ ธรรมะเนี่ยมีอยู่ทุกที่ทุกคนที่เราได้ศึกษา นะ อย่างเงี้ยเพื่อนๆดู ดู ดู ขอบของท่าน เห็นไหมครับ บางจุดบางแห่งมีรอยสบายถูรอยคูดนะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆรอยปีรอยแตก หาดูหาชมยากนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาก็บอกว่ามหาสองพระบ้านนะเพื่อนๆมหาสองพระบ้านก็จะเอาพระแบบบ้านๆอย่างนี้มาให้เพื่อนๆได้ดู พระสมเด็จก็มีอยู่หกสิบกว่าองค์นะพระเกจิอาจารย์นี่แหละก็มีสามสิบองค์รวมไม่ถึงร้อยนะที่พ่อใหญ่มหามี แบบบ้านๆเลยแหละครับ แบบที่เพื่อนๆอยากจะรู้อยากจะเห็นแต่พ่อใหญ่มหาก็ เกรงว่าข้อมูลของพวกเราเนี่ยเสพสื่อกันมาเยอะนะเพื่อนๆเราแยกไม่ออกว่า แท้อันไหนถ้าเราตามเซียนนี่ มันต้องแท้แบบเซียน แท้แบบเซียน นะเซียนจับองค์ไหนมาก็แท้นะดังนั้นที่เขาจับองค์ไหนมาก็เป็นกลุ่มก้อนสมาคมเป็น member ของเขาที่ต้องนำมาเสนอนำมาแสดงนะเพื่อนๆยาก นะดูใต้ฐานนี่รอยปาด รอยกดนะ ยังเห็นลักษณะดินขี้เถ้าของเบ้าหลอมยังติดอยู่เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย ความงาม อีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้สังเกตนะ สมัยโบราณเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์มาสัมผัสติดในองค์พระเนี่ย ถ้าเจอแม่เหล็ก แรงสูงไม่ไม่มากก็น้อยจะต้องดูดติดนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ กล้ากล้าทดลองไหมครับเหมือนหลวงพ่อเงินนะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปถัดนี้ไปจะเอาหลวงพ่อเงินมาให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยเห็นไหมครับ พระสมัยก่อนผู้คนในสมัยก่อนเกจิในสมัยก่อนเขาเชื่อเสมอว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ ทำไมพระสมัยก่อนเนี่ยจึงเหนียวนะคนโบราณจะเป็นหนังเหนียวที่เขาบอก ปืนมีดดาบของแหลมของคมเนี่ยทิ่มเข้าไปนี่ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆสมัยก่อน เพราะเมื่อท่านมีของดีในของดีนั้นมีแร่ธาตุกายสิทธิ์อยู่เพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมอะไรจันไหมเพื่อนๆอีกรอบนะครับ เผื่อว่าเราจะได้หายสงสัยดูด้านหน้าบ้างนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ดูอีกรอบนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆก็เป็นส่วนหนึ่งให้เราได้พิจารณานะ เพื่อนๆลองลองศึกษา ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำนั่นแหละเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูหลวงปู่ทวดรุ่นนี้แบบนี้แล้วลอง ลองเอาแม่เหล็กมาดูดดูดติดไหม เหมือนเหมือนเรา ทดลองพระสมเด็จด้วยน้ำขมิ้นแหละครับลองดูถ้าเราเชื่อว่าเนี่ย มันต้องใช่อ่ะแล้วมันมันจะใช่จริงๆนะเพื่อนๆเพียงที่ว่าข้อมูลเราแน่น เราวิเคราะห์ได้คาดคะเนถึง มันเป็นหลักวิชาการที่อ้างอิงได้ตามหลักฐานที่ปรากฏนะเพื่อนๆนะ ยังไงก็หนีหลัก ไม่พ้นเพียงแค่ว่า เราไม่กล้าทดลองกลัวทำใจไม่ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลแน่นนะทำอย่างพ่อใหญ่มหาทำให้ดูเนี่ยนะเดี๋ยวเราลองมา เอา ท่านเข้ากล้อง ขยายกำลังสูงดูว่า เมื่อมาเจอกล้อง ขยาย ให้เราเห็นพอประมาณเรามาดู หลืบซอก ที่มีร่องรอยของการแตกของท่านเนี่ยเป็นยังไง นะครับ พระเกือบเกือบหกสิบปีเพื่อนๆควรจะเป็นยังไง เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเบ้าหลอมที่พระยมหาบอกเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเอาเอาดินเอาดินเหนียวโคลนแกลบ ผสมกับขี้วัวขี้ควายมาลูบ กดบล็อกพิมพ์ นะ ดังนั้นเวลาเท มวลสารโลหะลงเนี่ยจึงมีเห็นนี่เห็นไหมเพื่อนๆดูเนื้อท่านนี่แตกนะรูพุนเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเหมือนกับเป็น เม็ดขี้ตาติดอยู่เงี้ย แล้ว คิ้วทางด้านขวามือเราซ้ายพระจะยกสูงขึ้น ริมฝีปากหนาจมูกบานเหมือนลูกชมพู่นะเพื่อนๆเห็นไหม แล้วเราก็ดูความเก่าดูความเป็นธรรมชาติเนี่ยอย่างเงี้ย เหมือนเป็นอะไรแบบพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะเหมือนพิมพ์ขี้ตาของ หลวงพ่อเงินเลยนะเพื่อนๆเนี่ย คงเป็นการเครื่องหมายไว้สักอย่างหนึ่งนะครับ นี่เราก็จะเห็นหูนี่ยาว จุด สังฆาติ เส้นผ้าสังฆาตินี่จมหายเข้าไปใน จีวรนี่นะจีวรนี่จมหายเข้าไปในเส้นสังผ้าสังฆาติเลยนะเพื่อนๆ อันนี้หลวงพ่อหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ทวด เพื่อนๆดูนะครับ ทำไมกีบบัวมีอยู่เจ็ดกีบนะเพื่อนกำลังวันนะ กำลังวัน เราจะเกิดวันไหน นะครับกำลังวันนี่ไม่ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะ เรียกว่า กำลังวัน เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะนี่คือด้านหลัง ด้านหลังรอยปริรอยแตกรอยแยกเห็นชัดนะเพื่อนๆคลาสสิกนะคลาสสิกบอกเลยนะเพื่อนๆนี่รูพุนไปทั่วเลยนะ เหมาะแก่การ นะขึ้นคอนะเพื่อนๆนี่ อาราธนาท่านไปห่มจีวรแล้วขึ้นคอโอเด่นเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยดูด้านหลังท่านเลยครับเนื้อ หกสิบปีควรจะเป็นยังไงเพื่อนๆวัตถุโบราณหนึ่งชิ้นนะที่พระมหาบอกเนี่ย เขาควรจะเป็นยังไงเพื่อนๆจินตนาการแล้วคิดนะ คิดนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าพวกเซียนที่เขาไลฟ์สดขายผ้าโอ้โหเรียบตึงมันวาวมาเลยแล้วก็บอกปีศูนย์แปดศูนย์แปด แล้วเราเชื่อเพราะเขาเป็นเซียนเราอยากขายพระเราก็ต้องหาพระตามที่เขาโชว์ เราก็ต้องไปซื้อมาจากสมาชิก ของเขาสมาชิกก็เอามานะก็เอามาจากลังของเขา ก็หมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ เขาก็จะได้ นะเพื่อนๆดูนะครับ ดูร่องรอยไหมเพื่อนๆดูร่องรอยดูความงามของท่านนะครับ ดูด้านข้างอีกด้านนะ เงี้ย เห็นไหมครับ มหัศจรรย์นะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดูตรงไหนก็สวยงามดูตรงไหนก็เป็นแบบอย่างดูตรงไหนก็ลึกซึ้งนะ เพื่อนๆ จะหกสิบปีแล้วนี่ผิวพรรณวรรณะท่านก็ต้องมีสึกหรอมี ส่วนสึกมีส่วนแตกมีส่วนแยกออกบ้างนะ เพราะมนุษย์เราก็จับสัมผัสรูปทุกวันทุกครั้ง หลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะเพื่อนๆองค์นี้ รุ่นเตารีดนะ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ